สวัสดีครับเพื่อนๆนะ วันนี้ก็อยู่นอกสถานที่ยังไม่ได้ไปไหน เห็นไม่ได้หายไปไหนนะฮะ อ่า ก็วันนี้ก็จะมีมา พูดคุยกันในเรื่องว่า เมื่อเราฝึกซ้อมกีตาร์เล่นดนตรีฝึกซ้อมอุปกรณ์ส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นกีตาร์เบสกลองคีย์บอร์ด กีตาร์โปร่งอะคูสติกเครื่องเป่าหรืออะไรนะ คือหลังจากเราฝึกซ้อมแล้วถ้าเราอยู่เดี่ยวๆคนเดียวเนี่ยนะอย่างดีก็เราก็ได้มีโอกาสไปเล่นกับ backing track นี่นะ แล้วก็เป็นเราคนเดียวเนี่ย แต่ในกรณีที่ว่าเราจำเป็นและมีความต้องการที่จะร่วมเล่นกันเป็นวงนี่นะ นะครับ มันมี ข้อที่ควรจะต้อง ควรจะรับรู้อยู่ ผมพูดหลักๆอยู่แค่สามข้อนะ ในกรณีที่วงดนตรีของเราเนี่ยมีขนาดนะ เล็กซึ่งมีสมาชิกไม่เยอะนะอาจจะกีตาร์สองตัวกีตาร์ตัวเดียวนอกนั้นก็เป็นเบสกลอง ไม่มีคีย์บอร์ดเลยไม่มีอุปกรณ์อย่างอื่นเลยไม่มีไวโอลินไม่มี percussion ไม่มีบองโก้ไม่มีอะไรที่เป็นสมาชิกเยอะแยะ ในหนึ่งวงเนี่ยบางทีเราเห็นนะ <coughs> อ่า ก็ยังแพ้อากาศ <coughs> นะครับในสมาชิกหนึ่งวงเนี่ยบางทีมีเยอะมากบนเวทีเดี๋ยวเจ็ดแปดคนน่ะยืนเยอะนะกีตาร์ไฟฟ้าสองตัวกีตาร์โปร่งตัวหนึ่ง นะมีคีย์บอร์ดตัวหนึ่งนะมี percussion สองวง นะแถมมีไวโอลินพ่วงเข้าไปด้วยโอ้โหวงมันจะเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ ทั้งนี้และทั้งนั้นความสำคัญหรือมุมมองในความเป็นวงเนี่ย หลักๆของดนตรีเนี่ยนะครับผมอยากจะบอกว่ามันมีส่วนของความเป็นดนตรีอยู่ สามอย่างนะครับที่จะทำให้องค์ประกอบของการเล่นดนตรีนะ มันเกิดความเป็น musical หรือความเป็นดนตรีขึ้นมาได้จากคำว่าวงนะฮะ วงเนี่ยอาจจะประกอบด้วยคนเดียวเล่นเดี่ยวเลยวงเดี่ยวเอออาจจะไม่ได้เรียกว่าวงนะอาจจะเป็นการโชว์เดี่ยวนะฮะคุณจะอะไรก็แล้วแต่เล่นเทคนิคด้วยสร้าง grooving บนมือบนวิธีการเล่นนะครับ หรือเบสอาจจะ slap ด้วยมีสร้าง grooving ในการเล่นไปด้วยก็สามารถโชว์ความเป็นดนตรีเป็น musical ได้นะครับ แต่ความสมบูรณ์มันจะเพิ่มมากขึ้นเมื่อได้มีการเพิ่มสมาชิกเพิ่มอุปกรณ์เพิ่ม หลักของ การสร้างความเป็น music ด้วยเครื่องดนตรีชนิดอื่นนะครับอย่างเช่นอ่าเรามีกลองขึ้นมานะครับเรามีเบสขึ้นมานะครับผมพูดถึงสองตัวนี้ก่อนนะครับ ความเป็นวงเนี่ยถูก ปูพื้นฐานเหมือนบ้านที่เป็นเสาหลักแข็งแรงแข็งแกร่งยืนตระหง่านได้ บนเวทีให้ เกิดความ สมานลงตัวของความเป็น music หรือความเป็นดนตรีเนี่ยเริ่มต้นของความเป็นวงทั่วๆไปที่เราบอกเนี่ยไม่ใช่ไม่นับวงออเคสตราวงโปงลางวงอะไรพวกนั้นนะนับวงดนตรีสากลที่มีเบสมีกลองมีกีตาร์และมีอุปกรณ์อย่างอื่นเพิ่มเนี่ยนะ ยิ่งวงน้อยนะยิ่งต้องให้ความวงสมาชิกน้อยนะยิ่งต้องให้ความสำคัญของ เบสและกลองที่จะต้องเกาะกันไปทั้งกระเดื่องทั้งเม็ด ทั้งเสียงการตั้งกลองที่เป็นเสียง กระเดื่องเป็นเสียงหนึ่งเสียง snare ให้ออกมาเป็นเสียงห้าจะเป็นคู่ไหนก็แล้วแต่ให้มัน balance ในลักษณะของเสียงของกลองนะตึกตึงตึงตึงเหตุผลเพราะว่าเบสเนี่ยมันเดินแบบหนึ่ง เสียงหนึ่งเสียง domain กับเสียง sub sub dominant ก็คือเสียง perfect คู่ประสานหนึ่ง ห้าหรือ หนึ่ง สี่นะ หลักๆของการเดินเบส ซึ่งถ้ากลองไม่ถูกตั้งให้เป็นเสียงหนึ่งกับห้าเอาคู่ไหนก็แล้วแต่ที่คุณคิดว่ามันสมดุลนะฮะ ความกลมกลืนของน้ำหนัก การสร้าง grooving ดนตรีมันก็จะสูญเสียไปเพราะว่ามันกัดกันมันไม่เข้าเป็นลักษณะการประสานที่เป็นตึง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 ตึกโต๊ะเข้าใจนะฮะเข้าใจแล้วฮะเนี่ยฮะเริ่มเห็นแล้วนะฮะว่าหนึ่งการวาง รากฐานของดนตรี ที่เรียกว่าวงเนี่ยเริ่มต้นจากคิดเรื่องตรงนี้ก่อน ไม่นับเรื่องว่าคุณต้องตั้งเสียงกลองยังไงเสียงไอ้นั่นไอ้นั่นมันเป็นเรื่องของความละเอียดของของ ของอีกลำดับขั้นหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณตั้งไอ้เสียงเนี่ยตึกโต๊ะแล้วทอมเอย floor tom เอยของกลองเนี่ยมันก็จะ balance ด้วยเสียงหลักที่เป็นหนึ่งห้าอย่างเงี้ยตึกตึกโต๊ะตึกตุ้ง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 โต๊ะตึกตึกตุ้งตุ้งตุ้งไอ้เนี่ยฮะถ้าคุณไม่ให้ความสำคัญตรงนี้นะคุณจะรู้สึกเลยว่าคุณเล่นกับเบสแล้วเสียงมันแหม่งแม่งไงไม่รู้เพราะเบสหลักๆแล้วไม่ว่าจะเป็นเพลงประเภทไหนก็แล้วแต่หลักของการเล่นเบสนะก็เอา triad หรือ เสียงสามเสียงของ ในกลุ่มคอร์ดนั่นแหละมาเล่นก็คือเป็นหนึ่งกับห้าซึ่งมันเป็นคู่ประสาน perfect จะเห็นว่า snare กับกระเดื่องมันจะตึกโต๊ะตึกโต๊ะนะครับอันนี้คือพื้นฐานเลยการปูพื้นฐานครับ ข้อนี้มันจึงรวมไปถึงเรื่องของการวางพื้นฐานของการเล่น grooving หรือจังหวะ beat นับในสัดส่วนดนตรีไม่ว่าจะเป็น soul ชาชาชา นะดิสโก้ร็อกอะไรต่างๆมันจะต้องเข้ากันกับกระเดื่องและเบสและรักษา time timing และ duration note ของตัวเบสให้คลุมห้องโน้ตห้องดนตรีให้ได้อันนี้ผมพูดอาจจะเป็นทฤษฎีบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ว่าโดย พื้นฐานธรรมชาติของสิ่งเหล่านี้เมื่อโครงสร้างหลักของบ้านอะไรก็แล้วแต่มีฐานมีเสาที่แน่นนะครับ กีตาร์หนึ่งตัวสองตัวสามตัวพร้อมทั้งคีย์บอร์ดพร้อมทั้งเครื่องเป่าพวกนั้นคือการตกแต่งหรือ accessory ของความเป็นวง ให้มีความกระชับขึ้นในสัดส่วนที่เลือกอย่างเช่น นะครับ นะครับ โต๊ะ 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 แค่นี้นะฮะมีเบสกับกลองที่แน่นเกาะคู่เสียงกันไปด้วย beat นับ แค่สามชิ้นนี้ก็เหลือเฟือทีนี้รายละเอียดในการ ตกแต่งให้มันสวยงามเป็นหน้าที่ของอุปกรณ์ชิ้นที่สาม หรือชิ้นที่สี่และชิ้นที่ห้า เสียงของคีย์บอร์ดอาจจะช่วยเรื่องของการให้มีฝาผนังที่แน่น นะครับเห็นภาพนะฝาพื้นที่แน่นมี ฉากหลังที่แน่น นะครับเพราะฉะนั้นความสำคัญของอุปกรณ์แต่ละตัว ก็ ช่วยตกแต่งโครงสร้างของความเป็นวงให้สวยงามทีนี้เมื่อเล่นพร้อมกันสิ่งที่จะต้องรักษาต่อให้มีกีตาร์สามตัวสี่ตัวบนเวทีเมื่อเพลงเป็นบีทแบบ นะครับทุกคนจะต้องรักษาวินัยในการตีบีทอย่างนี้เมื่ออยู่ในช่วงแต่ละช่วงที่ถูก ทำไว้แล้วเราจำเป็นต้องไปเล่นตามหรือเราสร้างเพลงมันขึ้นมา ไม่ไม่ว่าจะกีตาร์แปด แปดตัวก็ตามนะฮะ มันจะต้องตีเป็นลักษณะทิศทางเดียวกันใน grooving หรือ beat ที่เลือก และ ในข้อนี้ข้อที่หนึ่งนี่นะฮะ การสร้างพื้นฐานของวง ประกอบด้วย จังหวะ นะครับทำนอง นะครับและอารมณ์นะ จังหวะ คืออะไรก็คือ grooving ที่พูดเมื่อกี้เมื่อทุกคนรักษาวินัยในการสร้างจังหวะร่วมกันได้อย่างมีวินัยลงตัวนะครับ จังหวะทำนองทำนองมันก็คือถูกสร้างมาแล้วถ้าเราไม่ได้ไปตักแต่งเพลงหรือคิดเพลงเองขึ้นมานะทำนองก็คือเลียนแบบเขาอยู่แล้วนะฮะคือเขาสร้างทำนองมาให้มีร้องอย่างนั้นอย่างนี้ มีอุปกรณ์ชิ้นที่สำคัญโผล่เข้ามาหนึ่งชิ้นอย่าคิดว่าเขาคือนักร้องนำนะครับและนักร้องนำอย่าคิดว่าตัวเองคือนักร้องนำนักร้องนำคืออุปกรณ์ดนตรีชิ้นหนึ่งของไอ้พื้นฐานของวงที่ถูกสร้างมาแล้วคือเขาเป็นตัวหลักในการสร้างทำนอง นะครับถ้าทำนองไม่ดีเป๋ไปเป๋มา สำคัญทีเดียวนะครับความเป็นวงคุณสูญเสียทันทีคุณจะตกแต่งบ้านเรือนมาสวยงามฐานแน่นเสาแน่นฝาแน่น เอาทำนองที่เป็นตัวหลักที่คนมองแล้วว่ามันจะสวยงามเนี่ยฮะ โอ้โหสีก็ไม่เข้ากันตัดขอบก็เบี้ยวเบี้ยว นะ ไอ้หลังคาน่าจะเป็นสีนี้ดันมึงใส่สีนี้นะมึงก็วัดมันคงเป็นศาลพระภูมิหรืออะไรสักอย่างนะฮะหรือบ้านเนี่ยคงเป็นอะไรอย่างนั้นนะครับเนี่ยถ้าทำนองก็ต้องดีด้วยเมื่อทำนองดีมันก็ส่งผลให้องค์ประกอบพื้นฐานของความเป็นดนตรี จังหวะก็คือ grooving ที่เลือกอันดับแรกที่นะอันที่สองคือทำนองทำนองนี่ยังรวมไปถึงการโซโล่การสร้าง dynamic โครงสร้าง progress chord ที่เดินไปเดินมาระหว่างพวกนี้นี่คือทำนองล้วนๆนะฮะแต่ยังต้องรักษาวินัยของความเป็น grooving ให้ดีนะครับ ข้อที่สามอารมณ์ อารมณ์นี่มาจากไหนในการเล่นดนตรีเป็นวงนะครับอารมณ์นี่เกิดจากพวกเช่นหนักเบานะฮะ สมมติ นะครับ โซโล่เสร็จ ตานะครับ ก็รู้เห็นไหมมันจะมีช่วงที่ เบาๆสร้าง emotion สร้างความรู้สึก ที่ มีความ ลงตัวของความรู้สึกนะครับพอ ถ้าคุณไม่รักษาความเป็นอารมณ์อารมณ์คืออะไรหนักเบาที่ควรจะให้เมโลดี้เด่นสวยงาม นะครับแม้กระทั่งโซโล่เสร็จโหมรุนแรงมันจะมีช่วงแผ่วลงตีคอร์ด กลองก็เบาตึกโต๊ะตึกอะไรเงี้ยฮะช่วงโหมนี่มันดนตรีมันก็จะกระชากขึ้น แต่ beat หรือ grooving ของความเป็นพื้นฐาน ของวงยังอยู่นะเบสกลองนี่ยังต้องรักษา มาตรฐานตัวนี้อยู่มันก็เหมือนกับโครงสร้างหลักถ้าคุณมันไม่แน่นนะคุณพยายามจะโยกหรือแสดงความโลดโผนอะไรออกมานะ บ้านมันพังนะฮะ คานเคินร่วงหมดเสาที่ไม่แน่นก็เอียงโยถล่มลงไปเลย เพราะอะไรคุณพยายามขึ้นไปโลดโผนกับมันโยกโอ้โหทำอะไรกิจกรรมอะไรบนนั้น ที่ มี ความต้องการความแข็งแรงรองรับนะถ้าวงคุณไม่แข็งแรงพื้นฐานเบสกลองก็ไม่แข็งแรงรักษา beat timing ก็ไม่ดีนะ คุณขึ้นไปโลดโผนบนนั้นจัดงานเลี้ยงบนนั้นเอาบาร์บีคิวไปปิ้งย่างนะผมว่าบ้านถล่มนะครับวงดนตรีก็เช่นกันนะครับมันก็จะไม่สวยงามทันทีแล้วก็ยังไม่คงอยู่ โชว์ตั้งแต่งานมาจนทุกคนเห็นว่ามันสวยงามเป็นโครงสร้างที่ดีจริงๆครับซึ่งการพูดในวันนี้มาจากประสบการณ์ผมว่าน่าจะพอสมควรนะฮะที่กล้าพูดเรื่องพวกนี้นะครับเพราะว่าหลายครั้งเนี่ย พวกเราก็ต้องไปเล่นกันมีแค่สามชิ้น นะกับที่คนนั่งดู นะมีโต๊ะอยู่ข้างล่างเยอะแยะไปหมดเลยแขกก็จับจ้องนะทั้งสนุกทั้งเศร้าทั้งอารมณ์ทั้งความรู้สึกนะ เล่นเล่นกันสดๆเนี่ยบางทีไปเล่นเต็มที่ก็สี่ชิ้นนะไม่มีเครื่องดนตรีชนิดอื่นนะเพลงในทุกๆแนวตั้งแต่ยุคหกสิบมาจนถึงเพลงที่เป็นแนวที่เราพอจะเอามาทำเล่นได้นะครับเราก็เล่นกันหมด ซึ่งลักษณะประสบการณ์ของการไปเจออย่างนี้นะให้ในวงดนตรีที่บอกว่าโอ้มีชื่อเสียงโด่งดังมากเลยลองมาเล่นแค่สามชิ้นดิฮะ หรือสี่ชิ้นเนี่ยหายไปในสิ่งที่มันเคยมีเนี่ยนะ ผมเชื่อเลยครับเป็นความยุ่งยากมากมากในความรู้สึกที่จะเล่นให้มันให้ออกมาให้ดีนะครับเหตุผลเพราะอะไรเพราะเราไม่ได้ถูกฝึกมองด้วยมุมมองแบบนี้ครับถ้าเราถูกฝึกมองด้วยมุมมองแบบนี้นะคุณไปกับเพื่อนสามคนเท่านั้นแหละฮะ ร้องกันเองประสานเสียงด้วยอย่าให้ขาดทุกคนต้องเป็นและประสานเสียงเป็นนะครับ วงดังๆในโลกนี้มีเยอะแยะเล่นกันสามชิ้นมิสเตอร์บิ๊กเอยนะครับอีริกจอห์นสันเอย จิมมี่เฮนดริกเอยเยอะแยะไปหมดนะเนวาน่าเอยนะหรือแม้กระทั่งโคเพหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเล่นกันสามชิ้นนะ แม้กระทั่งอ่ะ Red Hot เนี่ย นะ Red Hot Chili เนี่ยเขาก็โชว์ความเป็นวงของเขาอยู่แค่ไม่กี่ชิ้นเองนะฮะเครื่องดนตรี แล้วที่สำคัญมีแค่สามกีตาร์เบสกลองหรือสี่กีตาร์เบสกีตาร์สองเบสหนึ่ง นักร้องคือสมาชิกเครื่องดนตรีเครื่องหนึ่งชิ้นหนึ่งของวงนะไม่ใช่นักร้องนะผมมองนักร้องไม่ใช่นักร้องคุณจะต้องสร้างเมโลดี้ที่ถูกต้องจังหวะอารมณ์ในการร้องที่ถูกต้อง และการประสานกลมกลืนกับพื้นฐานทางดนตรีของวงให้ถูกต้องนะครับ ร้องแนวนี้คือผมเข้าใจแล้วนักถ้าเป็นนักร้องได้มันต้องอยู่ในสภาพหรือคุณภาพแบบนี้นะเป็นนักร้องไม่ได้ก็คือเอาเอาหน้าหล่ออย่างเดียวขึ้นมานี่บางทีหน้าสวยอย่างเดียวขึ้นมาบางทีมันก็ไม่ใช่ ดนตรีมันมีหลายอย่างนะแต่หลักๆที่ผมพูดนี่คือเรื่องพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการอยากเล่นเป็นวง <laughs> นึกถึงสิ่งที่ผมพูดวันนี้แล้วจะจับเอาใจความที่เป็นประโยชน์นะครับถ้าใครอยากจะเสริมนะมาคอมเมนต์ไว้ได้นะมาด่าผมได้บอกว่าโอ้พี่พี่พูดผิดแล้วนะวงมันต้องอย่างนั้นอย่างนี้นะเอาเอาได้นะฮะผมไม่ได้ว่านะครับแต่ลองคิดโดยพื้นฐานของความเป็นดนตรีแล้วนะ ถ้าผมพูดเรื่องนี้ผิดนะฮะ ผมคง ไม่ได้ตะเวนไปไหนมาไหนตลอดเจ็ดแปดปีที่ผ่านมานะครับ คงนั่งเล่นอยู่กับบ้านคนเดียวแล้วนะฮะ เหตุผลเพราะว่ามันมีความประทับใจต่อการแสดงนำเสนอของพวกเราที่เราคิดกันมา แล้วก็ยืนหยัดอย่างนี้มาเกือบจะสิบปีแล้วนะครับซึ่งก็ไม่ไม่มีใครได้เห็นเท่าไหร่เพราะว่าเราไม่ได้รับงานแบบทั่วๆไปหรือไปแสดง คอนเสิร์ตแบบระดับ ไอ้นั่นเราเป็น private นะเป็นวงที่เล่น เฉพาะอีเวนท์ที่ถูก ทักทายมาจากผู้หลักผู้ใหญ่เท่านั้นนะครับขอบคุณมากครับบางครั้งก็มีโอกาสได้ขึ้นวงขนาดใหญ่ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรบ้างนะแต่ไม่บ่อยนะแต่ถ้าเป็นพื้นที่ในบ้านใน รีสอร์ทในสวนบ้านริมน้ำอะไรเงี้ยนะชายทะเลเราไปมาหมดแล้วนะทั้งภาคกลางตอนล่างตอนบนยันถึงลำปางเชียงใหม่แล้วก็ไปหมดแล้วนะ ขอบคุณมากครับติดตามกันได้นะฮะเดี๋ยวคงจะมีอะไรดีๆเพิ่มเติมมานำเสนอให้ฟังกันให้เข้าใจกันอีกเยอะนะฮะขอบคุณครับ